รอซึ่งที่มันไม่แตกไง มันไม่ได้ดีตัวนั้นมันออกตา ท้อง ตาท้องกันแล้วถ้ามันออกตาถ้ามัน โดนจัดช่องที่ก็โอกาส นี่ไหนกันนะ เลือดมากัน
กินเนอร์มาเล่นมานี่ พี่เนี่ย
เฮ้ยโย
แต่มันไม่เล็กมาดิพี่
มันแหลมมานักเลมเลย
อ๋อ
เออ
ไม่เนี่ยผู้กันผู้ยังว่าผู้
24,000เต็มเต็มเลยเนี่ย
ผู้กันยังว่า
นั่นแหละเลือดเลือด
แม่เป็ดก็ต้องพันเหลือ เลือก ที่เลย
อืมโดนไม่เจ็บไม่ใช่ไม่โดนไม่ตาย
พูด